โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP นะฮะที่เรามาตรวจเช็คเรื่องงานเสริมงาน structure นะฮะ งานซ่อมโครงสร้างเสริมงาน structure นะฮะเดี๋ยวมาดูว่า จากนี้ไปประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนที่เราทำไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างผล นะครับ ลองดูลองเช็คดูนะฮะที่เราต่อ support anchor นะครับ ตัวนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าอันนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะฮะ ยังไม่มีการแตกการแยกของงานโครงสร้างนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำด้านในต่อนะฮะอันนี้เสริม support anchor นะฮะ anchor support นะฮะเป็นเหล็ก ตัวรับแรงสูงนะฮะแล้วเราก็ซ่อมด้วยคอนกรีต รับแรงสูงไฟเบอร์ซีเมนต์นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำในด้านในอันนี้เดี๋ยวไปทำต่อเป็นงานตกแต่งทาสีก็จะสวยเลยนะฮะเหมือนกับเป็นบัวผนังไปเลยนะครับ อันนี้ต้องให้ช่างที่ทำเป็นนะฮะไม่ใช่ว่าช่างที่ไหนทำได้นะฮะเดี๋ยวก็มีปัญหาหรือ ทำเอาวัสดุ material ไม่ถูกต้องราคาถูกๆมาทำก็มีปัญหานะฮะอันนี้วัสดุ material ของเรานี่ค่อนข้างที่ใช้สเปคอย่างดีนะฮะ เจาะ coring อย่างดีนะรับ load ได้เป็นร้อยๆตันนะฮะ โอเคนะครับออกงานออกมาสวยงามแล้วก็งาน ceiling ที่เราทำทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราไปดูงาน ceiling ต่อนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง งาน ceiling ที่เราทำเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับงาน ceiling ค่อนข้างดีฮะไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเรา มาต่อกันอีก EP ดีกว่านะฮะ โอเคครับ